สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะวันนี้ MAEYAGO อยู่ที่ต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะดูค่ะเพื่อนๆมะเดื่อฝรั่งรุ่นแรกค่ะก็จะ ดกมากแล้วก็มีรสชาติที่ดีกว่ารุ่นที่สองนะคะเดี๋ยววันนี้จะพามาชมค่ะมาชมพร้อมๆกันนะคะ ดูนะคะทุกคน เดือนนี้เดือนมีนาค่ะ นี่ค่ะมันออกแล้วนะคะ มะเดื่อค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นแรกแล้วก็รสชาติก็จะดีกว่ารุ่นที่สองนะคะ รุ่นแรกนี่คือ ออกประมาณเดือนกุมภามีนาค่ะแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ มะเดื่อนะคะมี750กว่าสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆมีหลากหลายสีสันค่ะมีสีเขียวสีม่วงแล้วก็มีสีดำนะคะ นี่รุ่นแรกนี่ก็ จะรสชาติดีกว่ารุ่นที่สองค่ะแล้วก็ เขาจะขายราคาจะแพงกว่ารุ่นที่สองนะคะ นี่ต้นนี้จะเป็นพันธุ์สีเขียวค่ะ สายพันธุ์อะไรไม่รู้นะคะเพราะว่ามันเป็นมะเดื่อขึ้นเองค่ะทุกคน ดกมากๆเลย มะเดื่อนะคะ เป็นพืชท้องถิ่นของเอเชียตะวันตกนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เราก็ หาเจอที่ แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะมีตั้งแต่ตุรกีมาจนถึงสเปนอิตาลีค่ะทุกคนมีเยอะมากเลยค่ะมะเดื่อนะคะ ที่นี่เขาจะ กินผลสดมันค่ะ ก็มีแบบตากแห้งบ้างนะคะแต่ว่าที่นี่จะนิยมแบบสดๆค่ะ ดูนะคะทุกคน มะเดื่อเป็นผลไม้มหัศจรรย์นะคะที่ไม่มีดอกค่ะ พอมันถึงเวลานะคะมันก็จะ แตกยอดออกมา แล้วก็ มีลูกเลยค่ะ ต้นนี้นะคะก็ คงจะสุกประมาณเดือนสิงหาค่ะ นี่ค่ะโอ้โห ดกมากๆเลย มีเป็นร้อยเป็นพันลูกเลยนะคะทุกคนโอ้ my god ดกจริงดกจัง เดี๋ยวช่วงเดือนสิงหานะคะ จะมาดูอีกทีค่ะว่ามันสุก แล้วรสชาติจะ หวานอร่อยหรือเปล่านะคะ มะเดื่อขึ้นเองนะคะทุกคนอยู่ริมถนนเลยค่ะ ต้องมา ชิมค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ MAEYAGO ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย